สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
สีสันงดงามตระการตา ดูแล้วงามสง่าที่สุด ที่สดใส มาชมอะไรสวยๆงามๆกันดีกว่าค่ะ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านมาชมนก ชมไก่ฟ้า และนกอีกหลากหลายชนิด ได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่